ภงด94ภาษีครึ่งปีบุคคลธรรมดาคืออะไร มีใครเกี่ยวข้องบ้าง มาทำความเข้าใจกันนะคะ ภาษีครึ่งปีบุคคลธรรมดาภงด94 1. ภงด94คืออะไร 2. มีอาชีพอะไรใครบ้างที่ต้องยื่น 3. หักอะไรได้บ้างยื่นอย่างไร มาดูรายละเอียดแต่ละหัวข้อกันเลยค่ะ 1. ภงด94คือแบบแสดงรายการที่ใช้สำหรับยื่นภาษีครึ่งปีบุคคลธรรมดาที่กฎหมายกำหนดให้คนที่มีเงินได้พึงประเมินประเภท 40 วงเล็บ 5 ถึง 40 วงเล็บ 8 ที่มีเงินได้ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน มีเงินได้ตั้งแต่ 60,000 บาทขึ้นไปสำหรับคนโสดและ 120,000 บาท กรณียื่นคู่กับคู่สมรสภายในปีภาษี เช่นในปีนี้ อาจจะมีภาษีต้องเสียหรือไม่ก็ตาม แต่ต้องยื่นแบบแสดงรายการ ถ้าไม่ยื่นมีค่าปรับนะคะ เมื่อถึงสิ้นปีก็ต้องนำรายได้ทั้งปีมาคำนวณอีกครั้ง เพื่อยื่นแบบภงด90 เพื่อชำระภาษีส่วนที่เหลือ หรือขอคืนในกรณีที่จ่ายภาษีไปตอนยื่นภาษีครึ่งปีภงด94 สรุปนะคะ ต้องยื่นปีละ2ครั้ง ครั้งที่ 1 เงินได้ครึ่งปี มกราคมถึงมิถุนายน ยื่นภายใน 1 กรกฎาคม ถึง 30 กันยายนของทุกปี ยื่นออนไลน์บวกอีก 8 วัน ครั้งที่ 2 เงินได้เต็มปี มกราคมถึงธันวาคม ยื่นภายใน 1 มกราคมถึง 31 มีนาคมของปีถัดไป ยื่นออนไลน์บวกอีก 8 วัน 2. มีอาชีพหรือเงินได้ พึงประเมินที่ต้องยื่นแบบมีอะไรบ้าง เรามาดูกันนะคะ เป็นเงินได้พึงประเมินประเภท 40 วงเล็บ 5 ถึง 40 วงเล็บ 8 มีดังนี้นะคะ เงินได้ประเภทที่ 5 เงินได้จากการให้เช่าทรัพย์สิน หรือประโยชน์ที่ได้รับเนื่องจากการให้เช่าทรัพย์สิน เช่น เงินจากการให้เช่าบ้าน ที่ดิน สิ่งปลูกสร้าง ค่าเช่ายานพาหนะ และค่าเช่ารถยนต์เป็นต้น ต่อไปนะคะ เงินได้ประเภทที่ 6 เงินได้จากวิชาชีพ ไม่ใช่ฟรีแลนซ์ เพราะว่ามีคนเข้าใจผิดเยอะนะคะ มี 6 อาชีพได้แก่ แพทย์ พยาบาล นักกฎหมาย เช่น ทนายความ วิศวกร สถาปนิก นักบัญชี และช่างปราณีตศิลปกรรม เงินได้พึงประเมินประเภทที่ 7 เงินได้จากค่าจ้างรับเหมาที่ผู้รับเหมาต้องลงทุนด้วยการจัดหาสัมภาระในส่วนสำคัญ ต้ มีครบ 3 ส่วนนะคะ คือแรงงาน วัสดุ และเครื่องมือ เช่นผู้รับเหมาก่อสร้าง เงินได้พึงประเมินประเภทที่ 8 เป็นรายได้ที่ไม่จัดอยู่ในประเภท 1-7 เช่น การพาณิชย์ เกษตร นักแสดง การขนส่ง รับจ้างทั่วไป ขายของออนไลน์ และแบบมีหน้าร้าน ที่ส่วนใหญ่ลูกค้าจะใช้วิธีการโอนเงิน โดยเฉพาะร้านค้าที่ร่วมโครงการของรัฐบาลในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นโครงการม.33 เรารักกัน เราชนะ คนละครึ่ง ในช่วงนี้บอกเลยมีแม่ค้าสอบถามมาเยอะมาก และหลายคนโดนเรียกไปเสียภาษีแล้ว จากที่ไม่เคยเสียภาษีเลย ยอดขายถล่มทลายมาก หลายคนเกิน 1,800,000 บาทต่อปีไปแล้ว ก็ต้องเข้าระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือ VAT 7% ถ้าคนที่เกิดกรณีแบบนี้นะคะ ให้เข้าพบสรรพากรเลยนะ 3. หักอะไรได้บ้าง และคำนวณและยื่นอย่างไรค่ะ เลือกหักค่าใช้จ่ายได้ 2 แบบนะคะ คือ 1 แบบเหมา หักค่าใช้จ่ายสูงสุดได้ 60% ไม่ต้องใช้เอกสาร อันเนี้ยเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ประเภทเงินได้นะคะ ที่แน่ๆนะคะ ร้านค้าที่ร่วมโครงการของรัฐบาลในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นม.33 เรารักกัน เราชนะและคนละครึ่งอยู่ใน 60% นี้ค่ะ 2. แบบใช้เอกสารจริงแต่เอกสารต้องถูกต้องตามที่สรรพากรกำหนด และต้องถูกตรวจเอกสารทุกใบนะคะ ค่าลดหย่อนการคำนวณภาษีบุคคลตามขั้นบันไดตามปกติเลย เพียงแต่ค่าลดหย่อนบางรายการจะลดหย่อนได้น้อยลง เช่น จากการคำนวณแบบเต็มปีเนี่ย เช่นค่าลดหย่อนส่วนตัวปกติ 60,000 บาท การคำนวณครึ่งปีเราจะหักลดหย่อนได้เพียง 30,000 บาทเท่านั้นไม่ต้องกังวลใจนะคะ ถ้าหากไม่เข้าใจวิธีการคำนวณไม่เป็นปัญหาค่ะ เพราะการยื่นภ.ง.ด.94 เพียงแค่ใส่ข้อมูลตามจริง ระบบจะคำนวณให้อยู่แล้ว รู้แบบนี้แล้วไปยื่นภาษีครึ่งปีกันเลยนะคะ เพราะการหนีภาษีทำไม่ได้แล้วนะในยุคปัจจุบัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและพบกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ